สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับฮานอยนะครับอันนี้ก็กลับมาลงอีกนะครับ หลังจากที่ติดภารกิจไปนะครับ2-3 วันนะครับ มาดูฮานอยของ แม่น้ำหนึ่งก่อนนะครับไล่แม่น้ำหนึ่งเจ้ฟองเบียร์แล้วก็ @TIP นะครับทั้ง3โพย ใหญ่ๆนะครับผม แม่น้ำหนึ่งนะครับเน้นที่4นะครับฟัน4นะครับมี42นะ42 49 29 26 46 99 429 426นะครับผม แล้วก็ ใครที่ชอบแม่น้ำหนึ่งก็เลือกได้เลยนะครับแล้วก็ ของเจ๊ฟองเบียร์นะเจ๊ฟองเบียร์ก็เน้นๆนะครับรายปกติพิเศษ VIP นะครับเน้นฟัน4อ้อเหมือนกันเลยนะครับก็คือตรงกันที่4เหมือนกันนะครับ40 41 42นะครับ42ให้ชนกันนะก็มี48 948นะครับแต่ใครที่ชอบของเจ๊ฟองเบียร์ซึ่งเจ๊ฟองเบียร์นี่เข้าอยู่เรื่อยๆอยู่นะหน้าตามอยู่นะครับเจ๊ฟองเบียร์นะครับซึ่งก็เพิ่งให้ถูกเรา3ตัวไปนะครับแล้วก็ฮานอยปกติก็เข้าเรื่อยๆเหมือนกันนะครับผม มาดูของ @TIP ล่ะ @TIP นี่ก็เข้าประจำเหมือนกันนะครับมี48 40 4อีกแล้วนะครับ4เหมือนกันชนกันนะ ก็คือตัว48นี่ชนกันเน้นตัวเน้นนี่ชนกันระหว่าง @TIP แล้วก็เจ้ฟองเบียร์ครับที่48นะแล้วก็40ก็ชนเหมือนกันนะครับแล้วก็93 94 43 45 31 52นะครับนี่คือของ @TIP ภาพรวมตัวที่ชนกันเยอะๆหนักๆเลยก็น่าจะเป็น48นะ48ของ @TIP เนี่ยตัวนี้ของ @TIP เนี่ยมาชนกับตัวเน้นของ ตัวนี้ของเจ๊ฟองเบียร์พอดีนะครับทำให้น่าสนใจนะสำหรับใครที่ตามของ ฮานอยนะครับปกติพิเศษ VIP นะครับเจอกันได้เลยนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นะครับจะรีบลงให้ในช่องนะครับผมเพื่อความรวดเร็วนะครับผมเจอกันใหม่ทุกวันนะครับผมกับ ฮานอยนะครับผม สวัสดีครับ